สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรา บุญเทียมค่ะ ชื่อเล่นชื่อยุทธค่ะ จบจากสาขาช่างอากาศยานวิทยาลัยเทคนิคถลางค่ะ ตอนนี้ได้งานทำอยู่ที่ แอล ซี หรือ Line Maintenance ของฝ่ายช่างการบินไทยสุวรรณภูมิค่ะ หน้าที่ของ แอล ซี เนี่ย เมื่อเครื่องบินเดินทางเข้ามาจอดที่หลุมจอด เราต้องตรวจเช็คค่ะ เช็คตาม component หรือส่วนประกอบต่างๆของเครื่องบินให้ตรงตามมาตรฐานที่เรียกว่า Aircraft Airworthiness หรือเครื่องบินให้บินได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ ซึ่งมีความพร้อมที่จะขึ้นบินตลอดเวลา ภายใต้คำว่าความปลอดภัยค่ะ ค่ะ พี่ก็อยากที่จะแนะนำนะคะ ให้น้องๆมาเรียนสาขาช่างอากาศยานวิทยาลัยถลาง เพราะว่าสาขาช่างอากาศยานวิทยาลัยเทคนิคถลางได้รับการรับรองให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะ
Artlist dot i o.
ซึ่งจะได้เปรียบจากผู้ที่จบปวสสาขาอื่น หรือสถาบันอื่นตรงที่วิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะ ได้ทำหลักสูตรค่ะ เมื่อเราจบแล้วไปทำงานนะคะ เราต้องเก็บประสบการณ์แค่ สอง ปีเท่านั้นค่ะ ต่างจากสถาบันอื่นที่ต้องเก็บถึง สี่ ปี ถึงจะสอบใบอนุญาตเซ็นให้เครื่องบินนั้น take off ไปได้ค่ะ ซึ่งงานของหนูนะคะ สามารถที่จะไต่เต้าเพื่อที่จะไปสอบใบอนุญาตที่สามารถทำให้เครื่องบินนั้น take off ขึ้นไปได้ค่ะ อยากเชิญชวนให้น้องๆนะคะ เข้ามาเรียนสาขาช่างอากาศยานกันเยอะๆ เนื่องจากว่าเป็นการลงทุนที่น้อยมาก เราเรียนปวสแค่ สอง ปีค่ะ แต่เงินเดือนนั้นมาก เงินเดือนสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เลยค่ะ สวัสดีค่ะ